ทุกคนก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่มนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ปุ่มนี้ กดกันมาเยอะๆนะครับ ไปชมคลิปกันเลย <coughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ไม่เก่งนะครับชั้นทีวีนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ตี 5:18 นาทีนะครับ ตอนนี้นี่ก็บัตร Garena นะครับ ผมก็จะมาแจกคนดูนะครับ คนดูใหม่นะครับเขากดติดตามผมใหม่แล้วเขาก็ขอนะครับ กล้าขอผมก็จัดให้นะครับ นี่ครับเลขรหัสครับจะเติมให้ดูกันจริงๆนะครับ ขอลอกครับ นี่ครับ ขอลอกเลยนะ เนี่ยโอ้โหมีคนทักมาครับท่านผู้ชม โอ้ย ทักมาได้เปล่า มาครับท่านผู้ชม ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับ สำหรับคนเนี่ยโอ้โหการดูนี่ครับผู้ติดตามใหม่ครับ ก็เป็นเขาคนนี้แหละครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะ ขอบคุณมากนะครับที่มาติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม ผมเขียน8เลยเหรอ ไม่ใช่ครับผมคอมเมนต์เขานะเนี่ยครับ UID 21968736ครับนี่ครับเนี่ย โอ้โหเขาไม่มีผู้ติดตามเลยนะครับ ผมก็จะติดตามให้เขานะ โอ้โหครับ ขอบคุณนะครับพี่กดติดตามให้แล้วครับน้อง เดี๋ยวพี่จะเติมเพจให้ก่อนนะ เดี๋ยวเพิ่งนะครับ เขาทำไมกล้าขอผมก็กล้าจัดให้นะครับท่านผู้ชม ใครจะพลาดเด็กคนนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็เป็นเลข UID นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ผมขอ จับเลข ID ก่อนนะครับ เอาเติมแบบสดๆเลยนะครับผมไม่โกหกนะ เขาก็ทำคลิปด้วยนะ ผมก็จะ แจกเพชรเขานะครับ ครับ เฮ้ยคลิปดับครับท่านผู้ชม ก็ขออภัยด้วยนะครับเครื่องดับ นะครับก็ทำคลิปด้วยนะไปดูคลิปช่องเอ้า ก็ไม่มีคลิปครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ขอบคุณที่มาติดตามใหม่นะครับ ผมแจกจริงครับ มาครับเราก็เข้าไป Google เลยครับ ท่านผู้ชม แจกจริงไม่มีวูนะครับ แจกจริงๆครับแจกจริง นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์กันเหมือน คนใหม่นะครับถ้าคนใหม่ผมจะแจกนะถ้าคนเก่าผมจะสุ่มเอานะครับ แต่ก็เห็น มันมีคนเก่าอยู่หนึ่งคนนะครับเขาได้เพชรแล้วเขาก็อยากได้อีกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเติมให้นะครับ ขอคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เติมให้เด็กคนใหม่ก่อนนะครับ มาครับเติมกันแบบสดๆเลยนะครับ 2 1 9 6 8นะครับ แล้วก็ 7 3 6 3 3นะครับน่าจะ 2 1 9 6 8 7 3 3นะครับ ตรงนี้นะ ครับเข้าสู่ระบบครับ จะรับเงินด้วยบัตรการีน่าครับ นี่ครับ ไปครับ นี่ครับทำรายการสำเร็จแล้วครับเพชรก็เด้งเข้ารหัสน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องก็ถ้าดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะครับ และบอกเพื่อนๆกันนะครับก็อย่าลืมนะครับผมก็เติมให้แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ61เพชรเนี่ยครับ ไปแล้วนะครับเราก็ไปเข้าเกม Free Fire กันเลย นะครับท่านผู้ชม ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้มาอยู่กับผมนะครับมิกนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม
ตอนนี้ก็อยู่ นี่ครับ
Free Fire นะครับ
เฮ้ยมีกิจกรรมใหม่อีกแล้วครับรับปีใหม่นะครับการเวลาครับเติมเพชร 99นะ
เห็นไหมครับผมก็ได้เติมให้ท่านผู้ชมแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
รับไปเลยแต่ผมไม่เอานะ ซองไฟก็เข้ามาแล้วครับกิจกรรมเยอะแยะก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมวันพันแมนนะครับ ตอนนี้แขนผมก็น่าจะปั๊มตัวครบแล้วมั้ง มาครับทุกคนชม ผมขอรับของก่อนนะ แล้วผมขอ เฮ้ยจดหมายมาแล้วครับ โอ้ไม่ใช่จดหมายบัตรนี่หว่า ขอรับของก่อนนะครับขออนุญาตด้วยนะครับ แต่คลิปสั้นผมก็จะลงนะ โอ้โหครบแล้ว ผมก็ปั๊มตัวแค่นี้นะครับเขาปั๊มมากผมก็ไม่ได้ปั๊มกับเขานะ เนี่ย โอ้โหไปดูครับ ดูครับ99นะครับ ระเบิดกาลเวลา จับครับ แต่ผมขอไปนะครับผมเติมให้แค่68เพชรนะครับเกือบครบ ต้อง ต่อไป50มั้งนะ จัดให้ครับคลิปนี้จะแจก50เลยนะต่อไปเนี่ย ผู้ติดตาม ครบ50ผมจะแจก50ไปเลยนะ คราวนี้กันยาวๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นกิจกรรมนี้นะครับของรางวัลก็ของรางวัลเดิมนะ นี่ครับ นี่ครับเลื่อนให้ดูเลยครับอันนี้ก็น่าจะเป็นไข่นะ นี่ผมอยากได้กระเป๋าเจนอสครับ กระเป๋าเจนอสจังกดจับเลยครับแล้วก็ลงใส่ตมะ เราสามารถไปเก็บได้ที่ เป็นอะไรนะโหมดต่อไปครับนี่ครับสเก็ต มันต้องล็อกอินตอนตี 1มั้งเขาจะให้ทำอะไรเหรอ ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ผมก็มีเพชรเงินอยู่30,000กว่า เพชร11เพชรนะแต่ผมก็จะเติมเอาหรอก แต่วันนี้ผมก็จะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับตอนเที่ยง น่าจะเป็น stream มั้ง stream กลัวไม่มีคนดูครับ บางครั้งผมก็ไม่ได้ stream นะผมก็จะทำคลิปกับเพื่อนๆของผมนะครับ และทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับคลิปนี้เป็นไงครับผมได้แจก เพชรไปแล้วนะครับถ้ากดกระตุกขออภัยด้วยนะครับ โอ้โหโอ้โหเป็นไงครับท่านผู้ชมผมก็ได้แจกเพชรน้องๆไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนอยากได้เพชรก็อย่าลืมกดติดตามพี่และกดไลค์นะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้หรือจะกดแชร์ก็ยิ่งดีนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่พี่ก็จะแจกทุกคนนะครับผม จะแจกทุก คนนะครับแจกทุกคนเลยนะครับ กี้ได้เสียงขาดหายไปไม่ดังก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ แจกกันยาวเลยนะครับ ใครอยากได้อันเนี้ย ผมแจกเลยครับเนี่ยอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะผมแจกจริงนะ โอ้โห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  ผมจะแจกบัตร22ครั้งเลยเอาไหม โอ้โห มาครับท่านผู้ชม เข้าไปดูครับ กิจกรรมนี้ก็ยากอยู่มั้ง แต่ก็ผมไม่สุ่มนักเกลือ ถึงจะแรงกว่าเป็นลูกซองดีแท็กก็ตามนะผมไม่เอานะ มันเกลือครับทุกคนมันเกลือ มันเกลือครับมันเกลือมันเกลือ เนี่ยมันเกลือ ดูของรางวัลดิครับ ก็ดีอยู่นะของรางวัล เนี่ยผมอยากได้กระทะ ผมไม่กลัวมันเกลือครับทุกคนผมไม่อยากสุ่มมันเกลือ โอ้2ใบเองตัววันพันแมนครับ เป็นชื่อเขามากแล้ว เฮ้อทุกคน ไปดูในร้านค้าดีกว่าครับเขามีของอะไรเข้ามา ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนทุกคนทุกคน ค้างมากเลยนะเนี่ย โหท่าลิงครับ99ไม่เอานะ ลิงเอาไปทำอะไร อย่างจ้าครับ โอ้โหมีทุกสกิน มาดูครับ อ๋อโยนปลาครับท่าโยนปลา เฮ้ยโยนระเบิดนี่หว่า เฮ้ย skin มาแล้วเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหอย่างจ้าบครับท่านผู้ชม ดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆโอ้โหหัวมันครับไฟลุก น้ำแข็งแล้วเนี่ยดูน้ำแข็ง นี่ดูน้ำแข็ง โอ้โหหมัดไฟลุก ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แพ็กเกจนะ ถ้าคลิปนี้สั้นผมก็ขอไปด้วยนะถ้าคลิปสั้นผมก็จะลง ครับ เจ้าครับท่านผู้ชม ไปดูกล่องกันครับ กล่องว่ามีกล่องอะไรมาเพิ่มมา อาจจะเป็นพวกไอวออะไรมั้ง ก็อยากรู้อยู่แหละ โอ้โหหน้ากากยังอยู่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ไปดูอาวุธกันครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ก็ขอย้ำนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์UIDใต้คลิปนะครับแจกจริงครับแจกจริง อยากได้เพชรก็แจกจริงอะครับรหัสผมไม่มีเพชรแจกให้คนดูดีกว่าครับ รหัสผมจะไม่โหดนี่ก็รหัสใหม่นะครับ อย่างจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาไปดู skin ปืนโอ้ทุกคนดู skin ปืนผมไปแล้วนี่ ไม่ต้องดูอะไรแล้วก็ได้ครับ มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ขอ กราบลาท่านผู้ชมนะครับผมก็ขอปิดคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์และกดติดตาม UID นะครับและกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบายเอ้า let's go bye dear.